ไม่อยากพูดเข้าใจว่าเพราะโดนัทรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น
โดนัทซื้อเวลาไม่รับรู้อนันดาบอกเลิกผ่านสื่อ มากกี้เข้าใจถูกว่าไม่สวย บอยปกรณ์วอนแฟนคลับอย่าบุกไปก่อกวนที่บ้าน เสียจุนซูระเบิดความมันเต็มพิกัดสนองแฟนคลับชาวไทย เลียมกาเลเกอร์ยื่นฟ้องหนังสือพิมพ์เหตุถูกกล่าวหามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนักข่าวสาว สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยเครื่องสำอางชีเน่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกีกิรติและ Nine Entertain Weekend นะครับพร้อมอัปเดตข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกวันไม่มีวันหยุดครับเสาร์อาทิตย์แบบนี้เราเจอกัน 2 ช่วงเวลา 11 นาฬิกาและก็ 19 นาฬิกานะครับก่อนอื่นนะฮะขออัปเดตเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงกันก่อนนั่นก็คืออาการของราชาลูกทุ่งพี่เป้าสายันสัญญาครับล่าสุดแพทย์ตรวจอาการเมื่อเช้านี้นะครับพบว่ามีไข้ต่ำๆแต่โดยรวมครับผลเลือดดีขึ้นเบาหวานก็คุมได้ดีขึ้นคาดว่าจะสามารถเจาะตับและก็นำชิ้นเนื้อไปตรวจต่อได้นะครับบ่ายวันนี้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้าและก็ครอบครัวด้วยนะครับ เริ่มข่าวแรกในวันนี้เราจะพาไปดูกรณีรักล่มของหนุ่มมาเซอร์อนันดากับสาวโดนัทมนัสนันครับหลังจากฝ่ายชายออกมายืนยันผ่านสื่อว่าลดสถานะความสัมพันธ์กันแล้วแต่ฝ่ายหญิงกลับบอกว่ายังไม่รู้เรื่องครับ
ผมอาจจะรับผิดชอบหลายอย่างเกินไปที่จะ รับผิดชอบอีกคนหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยฮะ
ดีใจนะคะที่ได้ยินเขาพูดแบบนี้ค่ะ ดีใจที่เขาแบบ เขาก็รู้อะไรเงี้ย
แม้จะออกปากดีใจที่อดีตคนรักรู้สึกผิดที่บ้างานหนักจนเป็นชนวนเหตุให้เกิดรักร้าวแต่สาวโดนัทมนัสนันก็เผยว่ายังไม่ทราบข่าวเรื่องที่หนุ่มอนันดาออกมาประกาศลดความสัมพันธ์กับตนเหลือเพียงสถานะเพื่อนผ่านสื่อไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
โดนัทขอไปอ่านหรือฟังก่อนนะเพราะที่เขาเท็กซ์มามันไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดที่มีการแบบระบุสรุปอะไรเงี้ยค่ะบางอย่างโดนัทไม่อยากพูดเข้าใจว่าเพราะโดนัทรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่โดนัทจะต้องพูดเพื่ออะไร นึกออกปะโดนัทเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่ถูกสัมภาษณ์ แต่โดนัทรู้สึกว่าโดนัทยังอยากรักษาความรู้สึกของเรากันไว้แล้วผิดทั้งคู่แหละในส่วนที่ดีของทั้งคู่โดนัทว่ามันก็มีแต่วันนี้มันแก้ไม่ได้อะมันอยู่ที่ว่าตอนที่ห่างกันไปแล้วแบบสองคนแบบ มองตัวเองแล้วมองกันยังไงมากกว่าค่ะ
ส่วนในอนาคตจะกลับมา return สานสัมพันธ์รักให้เหมือนเดิมได้อีกหรือไม่นั้นเจ้าตัวไม่ขอยืนยันค่ะ
โดนัทว่ามันธรรมดาธรรมชาติมากที่คนเรามันจะมีแบบปัญหาอะไรเงี้ยส่วนอนาคตอย่างที่ถามว่าจะเหมือนเดิมไหมไม่รู้อนาคตจะไม่มีวันกลับมาอย่างนี้เลยไหมไม่รู้ไม่รู้จริงๆตอนนี้คือแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกเราก็ยังมีความหวังดีให้บางอย่างที่เราแบบไม่ค่อยเข้าใจกันถ้าวันนี้เขาเข้าใจเรามากขึ้นเราก็โอเคแต่ก็เดี๋ยวว่ากันอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่
สาวโดนัทยังบอกอีกว่าที่ยังไม่ได้ยกหูโทรศัพท์ไปเคลียร์ปัญหากับหนุ่มอนันดาสักทีก็เพราะว่าเหตุผลเดิมๆที่มีงานยุ่งจนแทบไม่มีเวลาว่างนั่นเองค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะครับหวังว่าจะกลับมารู้สึกดีๆต่อกันเหมือนเดิมครับขยับมาที่คู่จิ้นบอยมากกี้กันบ้างดีกว่าทั้งคู่นี้ก็มีเรื่องให้ต้องแก้ข่าวเหมือนกันแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตาม